โอเคกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องทำไม Channel นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวอย่างเนี่ยครับ Shadow Dragon จิ๋ว Shadow Dragon ไปไหนวะ Shadow Dragon จิ๋วตัวนี้นะครับผมนะว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับผมนะนี่ครับนี่คือความสามารถของมันนะครับอันนี้คือความสามารถที่อัปเกรดมาแล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของความสามารถที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมเห็นได้เลยครับว่าอัปเกรดกับไม่อัปเกรดเนี่ยความสามารถมันแตกต่างกันมากนะครับผมนะซึ่งความสามารถของมันมีอะไรนะครับผมนะมีโอกาสนะครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์อยู่ที่การอัปเกรดนะครับมีโอกาสที่จะบล็อก missile ทั่วไปและ missile super นะครับก็บล็อก missile ทั่วไปนะครับ missile ทั่วไปก็คือ missile สีฟ้า missile super คือ missile สีแดงอันนี้คือความสามารถในการบล็อกของมันนะครับซึ่งเป็นความสามารถที่โคตรจะดีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นรถที่บล็อก missile ได้เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ความสามารถต่อไปนี่คือแจ่มว้าวมากเลยครับความสามารถที่สองนะครับมีโอกาสนะครับที่จะหนีออกจากแมลงน้ำหรือแมลงน้ำน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็วขึ้นแมลงน้ำน้ำแข็งนี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมรู้นะครับเราไม่สามารถเคาะจอเพื่อทำให้มันแตกเร็วขึ้นได้ครับแต่แมลงน้ำน้ำแข็งแมลงน้ำทั่วไปเนี่ยเราสามารถเคาะจอได้นะครับเพื่อทำให้มันแตกเร็วขึ้นแต่ไอตัวนี้คือเราไม่ต้องเคาะจอเลยเราไม่ต้องเปลืองนิ้วในการไปเคาะจอนะครับคือมันแตกให้เราไวมากแล้วก็มันจะโจงกับความสามารถที่3ครับนั่นก็คือมีโอกาสที่จะยิง missile โต้กลับไปไอคนที่มันปาใส่เราอะนะครับโต้กลับไปเมื่อเราหนีจากพวกโป่งน้ำหรือแมลงน้ำได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับก็พูดได้ง่ายครับเมื่อเราหนีไอ้พวกแมลงน้ำเนี่ยหนีไวปั๊บแตกไวปั๊บโผล่โดยที่เราไม่เขย่านะครับเราจะยิง missile สวนกลับไปไม่ว่าเราจะอยู่ที่หนึ่งครับเราก็จะยิงสวนกลับไปหาคนที่มันปาเราจากข้างหลังนั่นแหละครับถือว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมนะตัวอย่าง Shadow Dragon จิวตัวนี้นะครับสามารถไปจัดกันได้ครับผมนะในร้านค้าเวลานะครับหรือเหมืองนำโชคนะครับซึ่งแน่นอนครับการรีวิวในครั้งนี้ครับเราจะเอาแค่รถนี้ไป รถฝึกหัดไปนะครับผมย้ำอีกทีผมจะเอาแค่รถฝึกหัดไปเท่านั้นเพราะถ้าเอารถคันอื่นไปนะครับมันจะแสดงความสามารถได้ไม่เต็มที่ผมเลยขอเอารถฝึกหัดไปเพื่อให้ทุกคนเห็นประสิทธิภาพของมันแบบเต็มพิกัดนะครับแบบความสามารถของตัวสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวและผมบอกกันเลยครับว่าคลาสสัตว์เลี้ยงเนี่ยโคตรจะมีผลต่อเกมนี้เลยนะครับเพราะว่าคลาสแต่ละคลาสเนี่ยมันมีผลหมดเลยคลาสนี้มีตั้งความ3ความสามารถแต่คลาสที่มันรองจากมันมีแค่2ความสามารถซึ่งมีแต่ความสามารถป้องกันครับแต่ไม่มีความสามารถในการสวนกลับเหมือนตัวอย่าง Shadow Dragon จิ๋วตัวนี้นะครับเห็นไหมความสามารถของมันค่อนข้างจะแจ่มว้าวนะครับทุกคนสามารถไปจัดกันได้นะครับในราคาที่ค่อนข้างจะไม่แพงนะครับไม่เจ็บตัวเกินไปถ้าแลกกับความสามารถของมันผมมองว่าความสามารถของมันแจ่มว้าวมากเลยนะครับผม นั่นไง นั่นไง นั่นไงก็ว่าแล้วพูดอยู่ตั้งนานเอ๊ะทำไมไม่ติดเลยก็อย่างนี้นี่เองทำไมไม่ติดโอเคเข้าใจนะครับเรียบร้อยดูดดูดดูดยิงเราสิแน่จริงยิงเราสิยิงเราสิแน่จริงอยากโดนยิงจังเลย อยากโดนยิงจังเลยอยากโดน โดนแล้ว ยิงไปเลยยิงไปเลย นี่ไงหลบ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  หลบเลี่ยงหลบเลี่ยงขอปลาป่องน้ำหน่อย ตูมไม่โดน ยิง missile แต่เราเลยสิเราอยากเห็นความสามารถของตัวนายอยากเห็นความสามารถของตัวนายจังเลย โอ้หลบยังไวสุดยอดเลย ยังไม่หลบอีกโอ้โหเอาไปดีกว่า บ๊อบเบรกหน่อยเบรกหน่อยอยากโดนนะอยากโดนนะ เราอยากโดนนะนายเราอยากโดนนะ ยิงมาเซ่นะจริงยิงมา บอกให้ยิงมา ยิงมาโอ้ยข้างหลังนี่มันโดนกันแบบ ระเนระนาดเลยอ่ะมาลองเคลียร์โล่ทิ้งไป อีกรูเหรออีกรูเหรอ โอ้ยมันไม่ยิงมาเลยว่าบอท ตีไงสายฟ้าหน่อยแล้วกัน อ่ะนี่ไงหลบหลบหลบ แต่ไม่มีใครยิง missile มาหาเราเลยเอากล้วยไป เอากล้วยไป โดนกล้วยแล้วโดนไหมดูดิ เอ้ยยิง missile ครับคุณผู้ชม โดนครับโดนโดนโดนโอ้ที่หนึ่งก็ใช้ได้เนาะนะครับบล็อก missile นี่บล็อกแน่นอนครับไม่ต้องพูดเลย นะครับไป let's go นี่แน่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บล็อกง่ายสุดยอดเลยคุณผู้ชมโอ้โหมันบล็อกให้ทุกอย่างจริงแบบคุณผู้ชมความสามารถของมันนี่คือมันแจ่มนะดูดิแค่สัตว์เลี้ยงตัวเดียวผมแค่เอารถฝึกหัดมาเล่นอ่ะผมก็แบบ มันชิลแล้วคุณผู้ชมดูสิโคตรชิลเลย เล่นแบบนี้คือแบบโอ้สบาย นี่ไงอันนี้เมื่อกี้ใช้โล่ไม่ได้ใช้ความสามารถสัตว์เลี้ยงหรอก <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับตัวความสามารถของตัว Shadow Dragon จิ๋วนะครับผมเรียกถูกใช่ไหม Shadow Dragon จิ๋วตัวนี้นะครับเป็นไงครับบ้างครับความสามารถของมันเหมาะกับการเล่นโหมด item เลยไหมผมเอารถเปล่าๆไปเล่นแต่ว่ามันมีความสามารถในการกัน missile มันมีความสามารถในการที่แบบว่าสมมุติเราแตกจากปกน้ำเร็วหรือว่าแตกจากแมลงน้ำเร็วนะครับมันก็สามารถยิง missile สวนไปเลยไม่ว่าเราจะอยู่ลำดับที่1มันก็ยิงกลับไปข้างหลังนะครับถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะดีและครบเครื่องมากครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ทุกคนก็สามารถไปจัดกันได้ครับ ที่เมืองนำโชคนะครับผมแล้วก็มาดูที่ร้านค้าเวลาครับร้านค้าเวลาเนี่ยครับมันจะมีอยู่ครับลด 40% มาเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลยนะครับสุ่มให้ดูเลย ปึ๊บลด 40% นี่ครับลดสูงสุด 40% ก็อยู่ประมาณ 2,640 แบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นรถที่ไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างจะแจ่มว้าวมากเลยนะครับก็สามารถไปติดตามมันได้เลยครับผมนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าผมคลิปต่อไปเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายไปเจอผม